ยินเอาเต็มแก่แขนไปเอาปล่อยนะเพื่อนฮายาบุสะมานี่นะเพื่อนเอ้ย ขอไอ้ขอสัตว์เท่ๆนะจักบาทหนึ่งแต่ละเกมนะนี่เอายินตายคลิปเพื่อน <laughs> ปล่อยเอามันก่อนกันไรเอ้ากูเอาเตาเดี๋ยวเอาคนไว้เดี๋ยวนี้นะเอาเต้มึงมีปัญหายังกูเนี่ยเอาเต้ซับหัว เลยเนี่ยเอาเต้มึงอ่ะอ่าแต่เตารุดนะเพื่อนนะคิมมี่นะเพื่อน คิมมี่ว่าจังไงมึงบ่ว่าจังไงมึงบ่มึงหูแต่บ่เทียบพายามาแต่ตอนนี้แต่ว่าจุลุงมันไล่อ่ะอยู่นะ เออ
อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ
เอ้ว่าอย่างไรมึงบ่ มึงไงบ่กัดหัวมันเลยนะคุณนี่นะเพื่อนซับหัวเลยนะเพื่อนนะแล้วไอ้มีอ่ะมีเงามีกระลาก็ตายนะเพื่อนนี่น้องเซาดูคิดู ตีมึงอ๋อจังไงอ๋อจังไงมึงบ่มึงสิบ่ตายดิมึงมึงไอ้นี่ เอ็ม วี พี นะเพื่อนอ๋อจังไงมึงเอ้ยซัดหัวไปมึงอ๋อจังไง อ๋อจังเลยมึงโหลดเข้าไปเพื่อนปึ๊บแล้วตีเลยเพื่อนซับหัวบ่ตายดิมึงมึงว่าจังไงมึงอันน้องราอ๋อจังไงมึงบ่มึงบ่ไปใส่มึงนี่บ่ฮะมึงนี่บ่ มึงหัวว่ากูเขียนมาสมัยฮะมึงยามึงนะ เกมรุดนอกเมื่อกี้นะ
แม่นหลุด
โอเคเนาะมาต่อกันใหม่เออคอยว่าจะให้จะดินแองเจล่านะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวคอยขอดินแบบฮายาบุสะนะว่าเกมเลยแบบ
ข้อยยังบ่มีเทื่อ แองเจล่า ข้อยซื้อมาแล้วแต่ข้อยยังบ่เคยไปลิ้นอยู่ อั่น คลาสสิกหั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันลิ้นบ่ได้
โอเคเนาะเกมนี้อาจจะดินฮายาบุสะนะ แบบ
ข้อยว่าซันหั้น
อืมสั้นแบบมันตีโคตรแห้งเลยนะไอ้วะ
อ๋อ ข้อยเคยลิ้นนำเลา เลาลิ้นโหดอยู่แล้ว กับเลาลิ้น มักลิ้นอิหยัง ตัวจู จูเลียนบ่ เนี่ย เคยลิ้นนำเขาเจ้าอยู่
เอาฟาร์มซองไงนะ
เป็นหมู่
ชิบหายแล้ว
เป็นหมู่อยู่ในเกม
นี่เด้เบิ่งนี่แล้ว เบิ่งนะ ขอฟาร์มหน่อยบ่ เบิ่งนะจะฟาร์มซองอยู่แล้ว
ตาย
หายามันออฟเลนบ่ไรนะบอกเลยว่าถามว่าฟาร์มนี่ มันออฟเลนบ่ไรหายานี่ คนลาวเนาะอันยินเนาะถ้าจะแม่นนะ
ลาว
ไปนะเพื่อนนะเกมนี้ก็มาต่อเลยเกมฮายาบุสะตอนนั้นเพื่อนนะแพ้หกเกมแม่นวะ โอ้ชิบหายเลย เฮ้ยเอาหนังยิงซองนะโอ้ยเนาะโอ้ชิบหายเอ้ยนอนเพื่อนนะ
เอ้า เอ้ย เจ้าเกียม เกียมเลย เกียมตาที่เจ็ด
ไอแบบ ไอแบบน้ำตาจะไหลนะเกมแต่ละเกมนะ
เกียมตาที่เจ็ดไว้เลย
จนบ่อยากกันนี่นะจนบ่อยากพากเลยแต่ละเกมเนี่ยมันแบบมันท้ออะไรได้สู พวกสูนี่เฮ็ดจังไรเอาฮีโร่มาจังไรเนี่ยนะ นะเออ เดี๋ยวอาจจะฟาร์มแบบ ยางมันผมมีแข่งกับยางมันเกมเนี่ยอาจจะตั้งใจสุดๆนะเกมเนี่ยนะพี่บางฮีโร่ไฟตรงขาม <laughs> หูซึกท่อแล้ว ไปเบิ่งฮีโร่ไฟตรงขามีล่องอ่ะใส่ขอบกิมมี่กิมมี่นอโต้นั่นเพื่อนนะกดมาสองคนนั่นเพื่อนนะ แล้วก็มีคินเนี่ยมีไฮลอตเพื่อนอ่างมีฮายาบุสะมียินเนี่ยก็เลยล่าคาริต้าหวานๆนั่นเพื่อนนะมาเบิ่งแล้วเกมนี่เพื่อนการดินฮีโร่ฮายาบุสะแบบ pro player นั่นเพื่อนนะแบบ แบบโนหนึ่งนั่นเพื่อนนะ นะเพื่อนๆก็สงสัยเนาะโนหนึ่งอย่างโนหนึ่งเห็นกันคีโมนั่นเพื่อนนะคือเก่านั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวไปเอา buff แรงต่อนะเพื่อนนะ อ่าถามคาริต้าก่อนคาริต้านี่ยังไข่เบื่อบ่
บ่บ่บ่เบื่อเบื่อม่วนดี
มัวนะอ๋อ
ถึงจะเสีย
นี่
ถึงจะเสียตลอดแต่ก็ม่วนดี
<laughs> อะไรจังวะ เฮ้ยพาพาสาวไปแผ่หลายเถื่อนะเพื่อนหกเกมนะเพื่อนนะนี่เกมเกมที่ อาจจะบ่พาแพ้นะเกมเนี่ยบอกเลยว่า อาจจะขอแบกนะเกมเนี่ยขอหับผิดชอบนะเกมนี้เพื่อน คือสดใส่บ่ได้นะมันหลายแต้มหลายเดี๋ยวไอ้แบบว่าขอคอยแบกเป็นเทื่อละแต้มก็เริ่มกันนั่นเพื่อนนะ โอเคนะเขาตีแบบสองจังหวะเนี่ยนะนั่นเพื่อนนะ ไหนก็มาเอาหมดนี่นะ อ่าน้องน้อยก็มาซอยอ่าเนี่ยนะมาซอยส่วนเบิ่งนะว่ามันอยู่บ่ เดี๋ยวมันอยู่มันจะจิบหายนะมันจะมาลัดเอาไอ้นะ โอเคนะเพื่อนเนาะเขาเอาตัวนี้แล้วเพื่อนคิมมี่นะฟาร์มเพื่อนไฟลุงขามเนาะคิมมี่ก็ไปสามร้อยกว่านั่นเพื่อนนะไอ้หูว่ามันออกได้จังไรเพื่อนเงินมันขึ้นสานั่นเพื่อนนะ อืมเดี๋ยวมันฟาร์มสาเนาะมันยิงสาเองนะ เดี๋ยวอาจจะสู้ให้น้องเบิ่งนะเกมนี่นะว่าอาจจะลินแบบไรนั่นเพื่อนนะ บอกเลยว่าขอจัดนั่นเพื่อนนะ โอเคเนาะคอยฟาร์มไปก่อนเพื่อนนี่น้องเพื่อนเจ้าล่วงเจอยินเอาตีมึงยินสับหัวอุ้มว่าจะไหนมึงหูก็ตายเพื่อนที่พายเพื่อนนั่นเพื่อนนะยินกับแบบว่าเอาโบไหลนั่นเพื่อนนะ เจอนั่นเพื่อนนะจุดล่วงนั่นเพื่อนนะ หมักซ้ายร้อยปอบเนาะเดี๋ยวเจอนั่นออกมาสู่กันดิมึงอ่าแล้วเต้าเกิดอะน้องมาซอยอ่ะนี่เด้อนี่นั่นเพื่อนนะจุดล่วงเจอยินเอาเต็มแก่แขนไปเอาอ้อยนั่นเพื่อนฮายุบุสามานี่นั่นเพื่อนเอ้ยไอ้ขอไอ้ขอสัตว์ที่เท่นะจักบาทหนึ่งแต่ละเกมนะนี่เอายินตายคลิปเพื่อน <laughs> ยินตายคลิปนั่นเพื่อนนะ เห็นบอกฮายาบุสะสามพันกว่านะ บอกเลยว่าไอ้บนิโมไอ้ของจริงนะ เบิ่งนะถ่ายถ่ายถ่ายสตันคิมมี่นะคิมมี่มันมาเลยสตันเนี่ยนะ ไอ้บ่มีสเปลกดไว้อย่างเดียวตัวเดียวนะ อย่างนี้มาละอู้คิมมี่อยู่ดูมาอะไรเลยน้องอะไรเลย ว่าจะว่าเอามันก่อนกันไรเอ้ากูเอาเตาเดี๋ยวกูจะเอาคนไว้เลยเนี่ยนะเอาเต้มึงมีปัญหาอย่างกูเอาเต้ซับม้วนไปก่อนเลยเนี่ยเอาเต้มึงอ่ะอ่าแล้วเตารุดนั้นเพื่อน เตารุดนั้นเพื่อนนะเออเตายังเย็นนะอยู่อ่ะแต่คิมมี่นะลุงไปดูแน่นั้นเพื่อน สวยเลยนั่นเพื่อนเรียบร้อย ไปนะนั่นเพื่อนต้องขอบใจน้องหน่อยนั่นเพื่อนเนาะที่ว่าซอยเต่านั่นเพื่อนนะ นะเจ้าน้อยเจ้าก็มี เอฟ ซี แต่น้องน้อยเจ้าอ่าสั่งเพจสตรีมนะ
ไม่
สั่งเลยสั่งเลยเดี๋ยวดินก็ไปแล้วไอจะแบบว่าให้คนเบิ่งนี่โอ้ยมึงขามูกูมึง นี่เนาะแฟบไปบัดนึงเอาตึงเอาตึงอยู่ได้ปอมว่าจะไหนมึงหูแม่งเลย <laughs> จะตายนั่นเพื่อนไอ้บุมีอันตีเนาะเดี๋ยวไอ้เป็นเลาะหามันเบิ่งอีกก่อนนี่เนาะเพื่อนว่าจะไหน ฟังเสียงนะว่ามันตียังอยู่ใส่เนาะเพื่อนนะกิมมี่นั่นเพื่อน กิมมี่ว่าจะไหนมึงบ่ว่าจังไรมึงบ่มึงหูแต่บ่เทียบพายามาแต่ตอนนี้แต่ว่าจุลุงมันไล่อ่ะอยู่นะ อ่าว่าจะไหนไอ้นนไฮลอตนี่นี่มันหวานไรไรไรได้บักคำราไรมันไรมันหูว่านี่เฮาโหดสำไร
ตึงเกิน
อืม ตึงเกินนั่นเพื่อนนะ ถามว่าบอกคนเมืองไหนจะบอกยังกับคนเมืองตอนนี้ในขณะนี้นะ
ไม่ฮักคนเบิ่ง
นี่หากคนเมืองนะเพื่อนนะเอาใจไปคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อนนะ
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์จุดกด Subscribe ได้
นี่เพื่อนลืมนะเพื่อนนะจะเลยยินนะบอให้กดแน่คอยบอกว่าคอยคอยบอกให้กดไลค์จนปากสีแหกอะไรพวกเจ้าก็ยังบอกกดนะกดแต่สิบปลายไลค์หนึ่งบ่เอานะคนเมืองตั้งพันคนแต่ว่าเขามาอ่ามากดสิบปลายไลค์เศร้าไปไลค์เนี่ยว่าอย่างนะมึงบ่ มึงบ่กัดหัวเลยนะคุณนี่นะเพื่อนซับหัวเลยนะเพื่อนนะบอกเลยไอ้โหดนั่นเพื่อนนะ นะแบบ เลือดนักศูนย์มาแห้งนะเลือดนักศูนย์เข่าสิงในตอนนี้นะ
ตึงเกินนะ
ตึงเกินนะเพื่อนนะ
บ่มีหยังหยุดไว้อยู่แล้ว
อืมถึงจะตึงแต่ก็ลึงจะไหวได้อยู่นะจะบอกให้มึงบอกเอาตีมึงเอาตีมึงว่าจะไหนมึง อุ้ยเฮ้ยจะมาส่วนไหนนี้มึงว่าจะไหนเอ้ยมาจับไอ้เองมาเกี่ยมสตันมันได้น้องรา ว่าจะไหนไอ้นั่นเพื่อนเว้ยสตันมือถือคลิปหายแล้วมันไล่แล้วมันเนี่ยนะ ไปก่อน
มาละบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเราตึง
เดี๋ยวเอาเตาก่อนนะเดี๋ยวไอ้เจ้าแบบว่ากลับไปเอาเตากัน เตาเกิดนะ กลับมาเลยเด้อกระสันนะ กันปลอมนะว่ากระสันกันปลอมไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไอ้ไปเอาเตาเกมนะ สี่นาทีนะบอกเลยว่าคลิปเนี้ยจะขอจัดแบบหนักๆนะ ขอจัดเลยนะบอกอะไรมันขาวมันเก่านี่นั่นเหมือนคิมมี่มาเลยฟันหัวเลยนั่นเพื่อนนะแล้วไอ้มีอ่ะมีเงามีกระลาก็ตายนั่นเพื่อนนี่น้องเสาดูคิดู ตีมึงอ๋อจังไงอ๋อจังไงมึงมองสิบตายดิมึงมึงเดี๋ยวไอ้มึงมีสเปลนะถอยก่อน
ตึง
เนาะเบิ่งนะฮายาสามพันแมตรนะเบิ่งนะ โมโหดเลยโมโหดเลยมันสิโหดมันสิโหดมองไรวะมันสิโหดมองไรวะเบิ่งนะเพื่อนนะไปหาฮีโร่ใส่ของมึงวะอ๋อจังไงมึงมึงบอกมึงบอกฮะ มึงเนี่ยบอกฮะ นี่มึงเอามันหวานหวานมันหวานไรเดี๋ยวชิบหายเลยมึงมาเนี่ยนะ ไรให้มันตายเลยนะเพื่อนนะ นี่มึงเจอนะมึงเจอมึงนะ <laughs> นั่นเพื่อนนะ เฮ้ยเกมเนี่ย เอ็ม วี พี ให้เจ้าเลยนะไอ้ขอแบบว่าถามว่าไอ้เอาอะไร เอ็ม วี พี เนาะไอ้จะยก เอ็ม วี พี ให้เจ้าได้นะเกมเนี่ย <laughs> เอาไปหนึ่งเลยนี่ เอ็ม วี พี นะเพื่อนอ๋อจะไหนมึงเอ้ยซัดหัวไปมึงอ๋อจะไหน อ๋อจังเลยมึง นั่นเพื่อนนะไอ้แพ้มาหกเกมนะบอกเลยว่าไอ้จับฮีโร่รักมามึงยาเลยมึง นะแต่เดี๋ยวเธอ จับฮีโร่กระปอกกระแปกมานะ <laughs> บอกเลยว่า
ยังตึงอ่ะ
ตึงนะเพื่อนนะ นี่เนาะ ดินฮายาบุสะแบบเท่ๆนั่นเพื่อนนะจะลินแบกซ้าวนั่นเพื่อนนะเบิ่งไหวนั่นเพื่อนนะเบิ่งอายเป็นตัวอย่างนะเบิ่งอายนะโนหนึ่งนะโนหนึ่งแห่งความตึงนั่นเพื่อนนะ อ่าถามน้องว่าน้องหน่อยไอ้ตึงปะ
ตึงเกิน
ตึงเกินนั่นเพื่อน เบิ่งอันนั้นเพื่อนนะ
เนี่ย
โคตรตึงนั่นเพื่อนไอ้นั่นเพื่อนนะ ไปเนาะอ่าวิธีสลับเงาเนาะเดี๋ยวไอ้จะสอนนะสอนดินฮายาบุสะเลยเกมเนี่ย ไปนะโหลดเข้าไปเพื่อนปุ๊บแล้วตีเลยเพื่อนซับหัวโมตายดิมึงมึงว่าจะไหนมึง ว่าจะไหนเนี่ยท่านบ่น้อง <laughs> เนี่ยไม่ท่านบ่ มีการขังเกิดขึ้นนะมึงอย่าไปใส่มึง
ยังบ่ทันก็
เดี๋ยวพากิมมี่นะมาตามไหมมา ตามมาน้องราว่าจะไหนมึงบ่มึงบ่ไปใส่มึงบ่ฮะมึงบ่ มึงหัวว่ากูเขียนมาสมัยฮะมึงยามึงนะ หน้าเพื่อนนะเอ้ยให้หลอดมาเพื่อนชิบหายแหละ เอ้ยเอ้ยซอยอะไรนะ เอาเต้เอาเต้เขาไปหามเต้มึงบ่มึงบ่ มึงยามึง นี่นอนเพื่อนซับหัวเลยนะบอกเลยว่าใกล้เนี่ยหัวหอนมานั่นเพื่อนนะ นะ ว่าจะไหนว่าจะไหนมึงมึงว่ามึงเขาไม่ได้ปลอมนะซับหัวมึงตายไปอีกมึงเอาตีมึง <laughs>
ตึงอ่ะ
บอกเลยว่าไอ้ตึงนะเกมเนี่ย ไอ้ขอจัดนะบอกเลยว่าเกมเนี่ย ว่าจะไหนฮะ โอ้จังไงมึงว่าจะไหนมึงหนีไปมึง มึงยาได้มึงมึงยาได้มึงนะเลือดลักสูมันห่อนนะเว้ย นั่นเพื่อนนะ เจอปะไอ้ตึงพ่อมาซะเนี่ย <laughs> นี่เจอตัวตึงกันเพื่อนเนี่ยนะ น้องหน่อยก็ตึงกันนะเพื่อน ไหลมากเก้าเอาไปเอาไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไปเอาวับม่วงก่อนไอ้บุ้งมีวับม่วง
เอาเลย
นะถามมัน
จัดไป
ถามมันได้ยินเสียงไอ้ภาคเนี่ยมันก็สิตกใจกันนะนะ ถามว่าเปิดไม่ไฟสงครามได้ยินก็สิแบบย่านหัวโคตรเลยนะเพื่อน มาไอ้วะ บอกเลยยิงฟรี ยิงฟรีวะมึงบอกว่ายังไงมึงซับหัวเป็นตัวไหนได้เลยมึงเอาติมึง
อืมตึงอ่ะ
ว่าจังไงมึง บอกเลยว่าทะเลโคตรบอกเลยมันอยู่บ่ได้นะไฟสงครามนะ อืม เล่นเหมือนโหดเหมือนโกรธใครมา
โหดเกิน
<laughs> เล่นอย่างโหดเหมือนโกรธใครมานั่นเพื่อนนะ หมอเลยไปเกมนี่ไอ้หัวหอนเนาะพอมาอย่างนึงมาแทงกับบ่มีเนาะสองมานั่งยิงสองนั่นเพื่อนนะมึงอยากให้กูเกิดกูบอกนะกูสิไล่ขางแบบตัวเนือง <laughs> เป็นว่ากันหัวเราะแห่งกันนะหัวเราะแห่งความยิ่งใหญ่นั่นเพื่อนนะไปเบิ่งดีก่อนเพื่อนนะมันเอาบ้าม่วงไปเลยนะ เดี๋ยวถ้าว่า จบเกมนึกว่าแล้วเกมยังอ่ะถ้าว่าเจ้าจะพักผ่อนนะเดี๋ยวไอ้ขอเฟซนะ
เออได้ได้
อ่า เดี๋ยวถามว่าให้แจกบ้าใหม่ให้คนเมืองนี่ ไหนบ่ มึงเธอคนเมืองอย่างไรบ้าอืมนะน้องเราก็ให้บ้าเนาะเดี๋ยวไอ้แจกบ้าให้นะบ่ได้อยากดินกับน้องเลยก็
ได้
เดี๋ยวทักไปก็ได้ อย่าไปเบิ่งกันบุกจุลงอยู่ใส่นะ
แต่ขอ ขอเป็น TikTok เด้อ
เออ TikTok มีอยู่บ่
แมน
เฮ้ยดีได้
ขอเป็น TikTok น่าจึงมีคนหลาย
เอาดีดีเดี๋ยวอ่ะแจกบัฟ TikTok น้ำนั่นเพื่อนนะอย่าลืมนะไปติดตาม TikTok น้องแน่เนาะ หยุดลงนั่นเพื่อนนะอู้ไอ้กำลังจะอันตีซับบักกินตายนะเพื่อนแต่ว่าบักยินนะไปค้างไว้ เนี่ยผมมีความสามารถจะขามันตอนเนี้ยเดี๋ยวไอ้ไปเอาอ่าบัฟก่อน Let me clear away from my master นะเพื่อนนะ มันแปลว่าอย่างไรเนาะเดี๋ยวไอ้แปลฟังนะ
<laughs>
อ่ามันมันจะบอกว่าให้ข้าเปิดทางให้ท่านดีกว่านายท่านนะ มันประมาณแบบนั้นนะ
ปานนั้นพุ่นบ่ เด้ไปแม่ไปเอาแม่จูลงนะ
งาน ใส่จุลงอยู่ใส่บอกได้มันเกามันหาวนะตัวนี้นะ มึงฟ้ามามึงอังฟ้ามาอังมาหึ มึงฟ้ามาเอาตึงเอาตีมึงยามึงยามึงยาพลังควบโกรธควบแค้นมึงยาได้มึงนี่บอกจุลงมึงหมักส่วนหลากมันนี่เขาปอบมึง เอาตีเอาตีปอจะไหนมึง นั่นเพื่อนนะอาจจะกลับไปอ่ายินครั้งเพื่อนจิบพายเลยจุลง เอาไปเติมไปเติมที่มามาเนี่ยนะ ให้ยินบ่ไหมจุลงมาเมืองนะ มึงยามึงยาบอกจุลงอืม ว่าจะได้สิบสี่คิวนะ ถ้าว่าไอ้ไอ้ไอ้ เอ็ม วี พี เนี่ยไอ้ยกให้น้องกันแล้วกันนะ เอ็ม วี พี ที่ว่าไอ้ไหนนะ ไปหานั่นเพื่อนนะบอกใส่กอกนั่นเพื่อนก็ลืมนะซับหัวไปอีกเพื่อนนะ
อย่างตึงอ่ะ
เอาตีมึง หวยสามพันกูแมบบตึงใช่ไหมมันใจไปใส่โนนเพื่อนเนาะ <laughs> เจอนั่นเพื่อนนะ ไอ้ตึงแห้งบ่
แม่นตึงนะ
<laughs> ตึงเกินนั่นเพื่อนนะ
เขาเล่น เขาเล่นจั่งซี้ชนะทุกตาเลย
แมน แมนขึ้นหนองว่าน่ะเดี๋ยวไอ้ไปไม่อีก นะฮะตึงแบบคนอื่นน้องไอ้น้องเพื่อนอ้อยนั่นเพื่อนอ้อยนั่นจะล่วงมาเพื่อนจะพายเอาตี นะไอ้ยานจะล่วงนะแบบว่าพวกแบบส่วนล็อกอย่างเงี้ย
มันเสียบ
อืมมันจะงัดนะมันแบบงัดตังงัดทางงัดทางงัดนั่นเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะงัดอายนะ เฮ้ยไฮลอด ทิมมี่บอกเลยว่าไอ้แบบว่าทางเขาถ้ามี มีแข่งนะจะดีนะไอ้อยากได้ว่าเกมพลิกนะเกมนี้นะ
เพราะเราต้องจบก่อนให้มัน จบให้มันได้ไว
เฮ้ยจูร่วงกันเพื่อน เฮ้ยมันจะไรไอ้ <laughs> ว่าจังไงเนี่ยไอ้ไปเอามะม่วงก่อนเดือนไอ้บ่พร้อมอย่าฝ่าบวกนะ เดี๋ยวถอยก่อน นี่นะตอนไหนบ่อยู่เป็นยังไงจะมักบวกทีมนะไอ้ก็บ่เข้าใจนะ เห็นว่าเขาไปบวกนะ ตาย เรียบร้อยไอ้ว่าแล้วถ้าตอนไหนบ่อยู่เนี่ยมักเขาไปเลยเสียมันมีปัญหาอย่างทีมเนี่ย เอาเลยเอาเลยไฮลอดนะเอาเลย เดี๋ยวไอ้เขาไปเสริมใหม่เรียบร้อยแล้วเพื่อนใส่กอกโอ้โหน้องแบบโคตรโหดได้เดี๋ยวไอ้ใจไอ้ไปได้นะเกมนี่นะ เออโหดจัดนะเพื่อนนะแต่ว่ามันมีสองตัวนั่นเพื่อนนะ โอ้ยหนึ่งมึงมามึงมาจะได้ซับหัวไปมึงเอาตีมึง เจอนั่นเพื่อนนะไอ้โหดพ่อมาซะเนี่ย โหดพ่อสำหรับน้องเอาไปเพื่อนนะมาหนึ่งนะไปสู้ดีกว่านะสู้ความโหดความแค้นในเบื้องก่อนนั่นเพื่อนนี่นั่นเพื่อนนะว่าอย่างนั้นเพื่อนนะเกมบอกเลยขอจัดนั่นเพื่อนนะ
โสด ได้ลงละ
โอเคนะเกมเนี่ยจบไปแล้วนั่นเพื่อนนะสำหรับฮีโร่ฮายาบุสะนั่นเพื่อนเนาะบัฟลาเมดกันนั่นเพื่อนนะสำหรับเกมนะกดมาสองคนนะกับน้องหน่อยนั่นเพื่อนนะ
Victory!
เดี๋ยวไปถามก่อนนะแจกบัฟนั่นเพื่อนนะ
Is there even such a thing? Ooh, can we switch up
โอเคนั่นเพื่อนนะก็ไหล เอ็ม วี พี นั่นเพื่อนเนาะส่วน เอ็ม เบลนั่นเพื่อน ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าบ่ทันดินฮายาบุสะเป็นนั่นเพื่อนนะไปเบิ่งคลิปล้างง่ายก็ได้นะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสอนเนาะสำหรับฮีโร่ฮายาบุสะนั่นเพื่อนนะ นี่เนาะไอเทมเนาะไอใส่ปัจจุบันก็เป็นไอเทมตัวนี้นั่นเพื่อนนะไอเน้นคูล่าอะไรก็เน้นตีไว้นะ ประมาณเนาะส่วนเอ็มเบลนั่นเพื่อนนะ ประมาณนี้ไอเอาอ่า ไอเอาจอกอมาสองอันเพื่อน ควรดินนะเพื่อนฮีโร่ฮายาบุสะเนี่ยควรจับไม่แบบซ้อมซ้อมซ้อมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ว่าเขาไปลวงนั่งยิ่งง่ายเลยนั่งยิ่งแบบสบายนั่นเพื่อนโอเคนั่นเพื่อนเนาะเลี้ยวไอไปอ่าไปสถานแบบน้องหน่อยก็นอนเพื่อนแล้วยังหมดแล้วนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวแบบไอไปทำ เขียนนั่นเพื่อนนะก็จบไปนั่นเพื่อนเนาะสำหรับคลิปฮีโร่ฮายาบุสะนั่นเพื่อนนะ เขียนน้องแบบจะแจกวาร์ปบ่ ฮะ เอามาถามน้องจะแจกวาร์ปบ่เดี๋ยวไอ้ขอเฟซน้องไปก่อนนะ เดี๋ยวให้จะมาดินกัน
อ่ะ เอา TikTok ก็ได้
เออ TikTok พี่มาก็ได้เดี๋ยวไอ้แบบไปซองเมือง
TikTok TikTok ก็แชตได้เลย
TikTok
แม่นบ่ แม่น
ซื้อมา
ไปเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง
เออไปเบิ่งก็สั่น เดี๋ยวถ่า TikTok ก่อนเนาะ อ๋อนี่บอ TikTok นะ โอเคนั้นเพื่อน เกมนี้ไอ้ขอเวลาก่อนเนาะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านั่นเพื่อนบ๊ายบายเพื่อน